ท่อ PVC เรา หักแบบนี้ เราไม่ต้องปิดน้ำเราก็ต่อใส่ก๊อกน้ำท่อ PVC ได้ เราไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยครับ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของผมที่จะต่อท่อ PVC ที่หักหรือแตกใช่ไหมครับ ข้อต่อโค้งมีเกลียว บอลวาล์วเทปพันเกลียว แล้วก็เทปพันเกลียวเราพันไปที่บอลวาล์วเลยนะครับ พอเราพันได้แบบนี้ เราก็ใส่ไปที่ข้อต่อโค้งเรา ใส่ไปเลย พอเราใส่ได้แบบนี้แล้ว เราก็ไปติดตั้งกันเลยครับ เราก็เอามาใส่ท่อ PVC ที่แตกเลยครับ แล้วก็เอากาวเราทาไปที่ท่อ PVC นะครับ ก่อนที่จะทาเราเอาผ้าเราเช็ดก่อนนะครับ พอเราเช็ดได้แล้วนะครับ เราก็เอากาว ทาท่อ PVC เรามาทาเลย พอเราทากาวใส่ท่อ PVC เราได้แล้ว เราก็เอาบอลวาล์วเราที่เราทำไว้ เปิดวาล์วออกนะครับ เราก็ดันใส่เข้าไปเลย เราไม่ต้องปิดน้ำเราก็ต่อท่อ PVC เราได้ ใส่เข้าไปให้ไหลแบบนี้ ดันไปให้สุดเลยนะครับ พอเราดันสุดแล้ว เราก็เปิดทิ้งไว้ สักพัก ให้กาวเราแห้ง แล้วก็ปิดบอลวาล์วเรา ตอนนี้กาวเราก็แห้งแล้วนะครับ เราก็ปิดก๊อกน้ำเราได้เลย ปิดเลย เห็นไหมครับ เราไม่ต้อง ปิดน้ำเราต่อท่อ PVC ที่แตกหรือหัก เราใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจให้ผม ขอบคุณครับ